ได้เห็นคลิปของต่างประเทศเนาะของอิสราเอลอย่างเนี้ยมักเบิ่งว่าเกษตรเขาเรียนเกษตรแบบใส่เทคโนโลยีก็เลยไปเห็นคลิปเขาเขาเลยว่าเออนี่มันน่าสิใส่ได้อยู่หน้าสันไทย
อืม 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 อ๋อ
ลองไปปรึกษาร้านที่เขาขายเมทัลชีทสันไทยที่มุงหลังคาเนี่ยว่าเฮ็ดได้บ่ที่นี่เขาก็เลยว่ามันสิเฮ็ดได้เป็นสองชิ้นมาประกบกันเอาเข้าไปสั่งเขาว่าเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตรพอได้มาแล้วเนาะเขาก็มาวางแผนเทพื้นพอเทพื้นเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาประกอบกันเฉพาะเมทัลชีทสันไทยตัวนี้นะครับ
ครับ
สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด หนึ่งพื้นนี่ก็ให้อีก สามพัน ใส่งบ หกพัน บาทเท่านั้น
โอ้นี่นะครับ
ใส่มาอยู่นี่สองปีนะครับมันก็ดีๆอยู่ดิถ้าเฮาเทพื้นแล้วนี่
อ่า
สร้างสองคนนี่
ครับ
สามารถประกอบมือหนึ่งนี่สี่หาบ่สบายๆถือว่าคุ้ม
อ๋อนี่นะโอ้ ครับ
ถ้าไปคิดกับบ่อดินนี่เท่ากับขุดสาบ่อดินหนึ่งไร่
อ่าฮะ ฮะนี่นะ
ก่อนเฮาสิลงปลานี่เฮาต้องเอาต้นกล้วยนี่มาสับสับสับลงแช่ไว้อาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับผ่านอาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาเอาออกถ้าเฮามีน้ำยาฆ่าเชื้อเฮาก็ฉีดพ่นไป
อ๋อ อืม
แล้วเฮาก็เอาน้ำเขาเลยเอาน้ำเขาไว้จักมือสองมือสามารถลงปลาได้เลย
สิบหน่อยมันได้จักบาท
โอ้ย หลักหมื่นอยู่เด้
ฮะอะไรนะพ่อ
<laughs> หลักหมื่นอยู่เด้ต่อบ่อต่อรอบ
ต่อบ่อต่อรอบด้วยพื้นที่รัศมีห้าเมตร
ได้หลาย